เรื่องของไทยและกัมพูชาเนี่ยช่วงนี้มันจะมีการประชุม 3 วงใหญ่ ๆ ที่รอคอยอยู่นะครับ วงแรกก็คือ JBC ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานวันแรก แล้ววันนี้คุยต่อวันที่ 2 ที่จังหวัดจันทบุรี วงที่ 2 ก็คือ GBC แล้ววงที่ 3 ก็ใหญ่เป็นระหว่างประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือวงอาเซียนที่จะเกิดขึ้นช่วงสุดสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 68 ครับ ดังนั้น 3 วงที่ว่านี้ด้วยความที่เป็นวงใหญ่ ๆ แล้วสำคัญทั้งนั้น มาดูการประชุม JBC หน่อย คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญซึ่ง 2 หัวข้อสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องแรกก็คือกรณีชาวเขมรลุกล้ำอธิปไตยของไทยเรา โดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้ว เรื่องที่ 2 ก็คือการทำหรือว่าการสร้างกำแพงครับ วันนี้ 22 ตุลาคมเนี่ยเป็นการประชุมวันที่ 2 นะครับ ซึ่งการประชุมวันนี้เริ่มขึ้นช้ากว่ากำหนดไปเกือบ 2 ชั่วโมง เนื่องจากคณะจากฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ค้างคืนที่ฝั่งไทย แต่ในระหว่างที่รอคณะหัวหน้าผู้แทนคณะใหญ่มาถึง ก็ได้มีการประชุมระดับเจ้าหน้าที่ก่อน โดยมีรายงานด้วยว่าเป็นการประมวลผลภาพรวม การหารือกันของเมื่อวานนี้ โดยการประชุมเมื่อวานตลอดทั้งวันถือว่าเป็นไปด้วยความราบรื่น ฝ่ายไทยได้ผลักดันวาระตามที่วางไว้ ซึ่งการพิจารณาในวันนี้จะยังอยู่ในวาระเดิม คือการบริหารจัดการพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้ว และแจ้งให้กัมพูชาทราบว่า พื้นที่ที่ไทยจะสร้างรั้วแนวตรง เชื่อมหลักเขตแดนที่สองฝ่ายเห็นตรงกันแล้ว รวมทั้งการเร่งรัดการแก้ไข TOR 2003 เพื่อนำเทคโนโลยีไลด้ามาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ และการเสนอพื้นที่เร่งด่วนในการกำหนดเขตแดนสำหรับพื้นที่ทั้งสองฝ่ายที่มีความเห็นตรงกัน หากที่ประชุมได้ข้อยุติและเห็นพ้องกัน จะนำไปสู่การลงนามร่วมกันสำหรับจุดที่คาดว่าจะสามารถดำเนินการก่อสร้างรั้วชายแดนไทยและกัมพูชาได้ คือบริเวณหลักเขตแดนที่ 52 ถึง 59 ระยะทางรวมก็คือ 8.4 กิโลเมตร ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี โดยจะเริ่มดำเนินการบริเวณหลักเขตแดนที่ 52 ถึง 54 ก่อน โดยรั้วจะมีความสูงประมาณ 3.5 เมตร และต้องมีความคงทน ถาวร สามารถป้องกันการบุกรุกทำลายหรือถอน หรือการลักลอบข้ามแดน ทั้งการขุดลอดแล้วก็ปีนข้ามมาได้ ต้องป้องกันได้หมดครับ แล้วก็ต้องจับตาดูด้วยว่าหลังผลการประชุมออกมาจะเป็นแบบไหน เนื่องจากทางคุณประสาทวินิจฉัย เอกอัครราชทูต และที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศด้านเขตแดน ประธาน JBC ฝ่ายไทย จะเป็นผู้แถลงผลการประชุมด้วยตัวเอง